ทุกคนเคยได้ยินทฤษฎีแบบนี้ป่ะครับว่าถ้าอยากจะทำอะไรให้สำเร็จอะให้เริ่มต้นทำจากสิ่งที่เรารัก เพราะว่าถ้าเราเริ่มต้นทำจากสิ่งที่เรารักแล้ว เราจะทำสิ่งนี้ได้นาน และเราก็จะไม่รู้สึกว่ามันเป็นการทำงาน พอเราทำสิ่งนี้ได้นาน เราก็จะทำได้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ แล้วก็เราจะประสบความสำเร็จ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาพูดในอีกมุมมองหนึ่งนะครับว่าถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จอะคุณอย่าเริ่มต้นทำในสิ่งที่รัก ให้คุณดูวงกลมสามวงกลมนี้นะครับที่อยู่หน้าจอ ทางด้านซ้ายเนี่ยก็คือสิ่งที่เรารัก ทางด้านขวาก็คือสิ่งที่ผู้ชมต้องการดู แล้วก็วงกลมด้านล่างก็คือทำได้ดีก็คือสิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำได้ดีสามวงเนี่ยถ้าเผื่อว่าใครเริ่มต้นทำจากวงกลมทางซ้ายคือสิ่งที่เรารัก แล้วก็คนดูต้องการด้วย แล้วเราทำได้ดีอีกเนี่ย อันนี้ถือว่า perfect เลยนะครับ มันก็จะกลายเป็นความสำเร็จ ซึ่งก็คือจุดตรงกลางนั่นเอง แล้วเราก็จะไม่รู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นงานทำด้วยความสุขด้วย แล้วก็คนดูชอบด้วยแถมทำได้ดีอีก แต่ในความเป็นจริงนะฮะ เราอาจจะไม่โชคดีขนาดนั้น ถ้าเผื่อว่าสิ่งที่เรารักที่เราอยากทำเนี่ย คนดูเขาไม่อยากดูอะใช่ป่ะฮะ อันนั้นก็ไม่มีประโยชน์ ถ้าเผื่อว่าเราจะทำคลิปลง TikTok หรือว่าทำคอนเทนต์ลง YouTube ก็ตาม คนดูก็ไม่อยากดู เราลงไปปุ๊บเนี่ยก็ก็ไม่มีประโยชน์ แต่ว่าถ้าเรากลับกันเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราเริ่มต้นเราสามารถที่จะตัดวงกลมวงกลมหนึ่งออกไปได้ อยากจะให้คุณเลือกตัดวงกลมทางซ้ายไปก่อน คือสิ่งที่เรารัก ถ้าสมมุติว่าคุณไม่ตัดวงกลมทางซ้ายไป คุณไปตัดวงกลมทางขวา มันก็เหมือนกับว่าคุณทำคลิปไปตามใจฉัน แล้วก็คนดูจะดูหรือเปล่าก็ไม่สนนะฮะ อย่างนี้ไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือ YouTube นะฮะ มันก็ไม่โต แต่ทีนี้ถ้าเผื่อว่าคุณเลือกที่จะตัดวงกลมล่างออกไปนะครับ คือวงกลมที่ชื่อว่าทำได้ดี สิ่งที่คุณทำเนี่ย คุณอาจจะรักมันนะครับ แต่ว่าคุณทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ แต่ว่าคนดูอาจจะต้องการดูสิ่งนี้ แต่เขาก็ไม่ดูอยู่ดี เพราะว่าเขาก็จะเลือกดูคนที่ทำได้ดีกว่าคุณ แต่ถ้าเผื่อว่าคุณเลือกที่จะตัดวงกลมทางซ้ายออกไป สิ่งที่เรารักยอมตัดความเป็นตัวเองก่อน แล้วก็เลือกทำในสิ่งที่คนดูต้องการ แล้วก็เราพยายามฝึกฝนทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด พอเวลามันผ่านไปเราฝึกฝนเราทำไปเรื่อยๆ ไม่แน่นะครับ สิ่งที่เราคิดว่าเราไม่ได้รักเนี่ย กลับกลายเป็นสิ่งที่เรารักก็ได้ ยกตัวอย่างจากตัวเองเลยนะครับ จริงๆอ่ะผมเป็นโค้ชนะครับ สอนทำช่อง YouTube เนี่ย ผมมาทำ TikTok เนี่ย ก็เพราะว่าเริ่มต้นมาจากการทำ YouTube ผมเป็นโค้ช YouTube มานะครับ ทำ YouTube มาหลายปีแล้ว ผมเริ่มต้นจากการที่ผมไม่ได้รักนะ ไม่ได้รักการสอนนะครับ ไม่ได้รักการสอน YouTube Facebook ไม่ได้รักเลย แต่ว่าทำเพราะอะไร ทำเพราะว่าคนดูต้องการดู สิ่งที่คนดูเขาบอกผมเนี่ยก็คือผมสอนเข้าใจง่าย ดังนั้นเนี่ยผมเลือกที่จะสอน แต่ว่าถามถามว่าผมชอบสิ่งสิ่งที่เราสอนไหม สิ่งที่ผมสอนไหมก็ไม่ได้ชอบไม่ได้รักอินอะไรมากนะครับ แต่ทำเพื่อคนดู แต่พอทำไปทำมานะครับ สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยเราไม่ได้รักแต่เราคนดูต้องการ แล้วก็เราทำได้ดี ไอ้วงกลมที่ชื่อว่าสิ่งที่เรารักเนี่ยมันก็ค่อยๆโผล่ขึ้นมาให้ให้ผมเห็นภาพชัดเจนขึ้น เพราะว่าทำไปทำมาเนี่ยสิ่งที่เราเริ่มต้นจากไม่ได้รักกลับกลายเป็นสิ่งที่เรารักเพราะอะไร เพราะว่า ผมอินจากคอมเมนต์คนดูครับ ผมอินจากสิ่งที่คนดู feedback กลับมา อาจจะเป็นแบบมาดูคลิปผมแล้วเขาสามารถตัดต่อวิดีโอได้ มาดูคลิปผมเขาสามารถเปิดช่อง YouTube ได้ มาดูคลิปผมแล้วเขามีแรงบันดาลใจ มีกำลังใจสู้ต่อ สิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่ผมอินและผมรักในตอนนี้นะฮะ ดังนั้นอย่าเพิ่งตัดโอกาสตัวเอง อย่าเพิ่งตัดความก้าวหน้าตัวเอง โดยการที่เรายึดติดกับตัวเองว่าเราจะเริ่มทำในสิ่งที่เรารัก ซึ่งคุณเคยได้ยินทฤษฎีนี้มานานแล้วนะครับ ในทางกลับกัน ถ้าเราเริ่มต้นจากสิ่งที่คนดูต้องการ แล้วก็เราฝึกฝนจนเราทำได้ดี ผมว่าสิ่งนี้แหละจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราก้าวกระโดดนะครับ ทำให้เราประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วกว่า สิ่งที่ผมอินผมรักนะตอนนี้นะครับ ไม่ใช่การสอน แต่คือสิ่งที่ feedback กลับมา ดังนั้นถ้าเผื่อว่าผมทำอะไรก็ตาม ไม่ว่าผมจะสอนเรื่องอะไร อยากจะอยากสอนเรื่องนั้นหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าพอทำไปปุ๊บเนี่ย คนดูได้ประโยชน์ มี feedback กลับมา อันนี้คือสิ่งที่ผมรัก และมันทำให้ช่อง YouTube ของผมเนี่ย มีผู้ติดตามถึง หนึ่งแสนสองหมื่น คนณปัจจุบันนี้ ก็อยากจะให้ทุกคนนำ mindset นี้ไปใช้นะครับ แล้วก็เริ่มต้นโดยไม่จำเป็นนะครับ จะต้องเริ่มต้นจากสิ่งที่เรารักเสมอไป ก็เอาวงกลมสามวงกลมเนี้ยลองไปดูนะครับ พิจารณาดูว่าตัวเราสามารถทำอะไรได้ไหม ในสิ่งที่ผู้คนในโลกนี้สังคมต้องการดูสิ่งนั้น แล้วก็ฝึกฝนมันจนทำได้ดี แล้วก็ผมเชื่อว่าไอ้วงกลมทางซ้ายที่คุณตัดออกไปในตอนแรกอะผมว่าอีกหน่อยถ้าคุณทำไปเรื่อยๆ มันอาจจะชัดเจนมากขึ้น สิ่งที่คุณรักมันอาจจะมาระหว่างทางที่คุณทำก็ได้ ขอเพียงแค่ลงมือทำนะครับ